และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ทำการ test รถสปอร์ต Replica ตัวจริงนะครับ มันจะไม่เหมือน 650 ของ Honda หรือว่า R7 นะ เพราะว่านี่คือรถแข่งของแท้ถ้านั่งน่าจะปวดหลังน่าดูนะ And now we are at Kawasaki Param 5 ลองนี่หน่อยนะ โอ้ โอ้โหสี่สูบของจริง ไม่เคย test นะ มันจะขูดรถเขาไหมนี่ โอ้โห โคตรหมอบ โอ้โหเฮียยังหมอบ หมอบมากครับ เพื่อนๆ ก็หมอบมาก หมอบมาก หมอบมากๆเลย ไม่เคยขี่เหมือนกัน อ่ะกำคลัชเฮียหมอบชิบหาย โอ้โหคลัชมันอันนี้มากเลยนะเอ๊บค่อยระวัง รถน่าจะดับง่ายอยู่มั้ง รถสปอร์ตมันดับง่าย โอ้ตะคริวกินนะตะคริวกินนะโอ้โอเค ว้าว โอเค รถดีมาก รถมันคันเล็กมากนะครับ คันเล็กมากกับ touring ผมไม่ค่อยถนัดทรงนี้นะ แต่มันมุดได้ดีมากเลยมุดได้ดีมาก มุดได้ดีมาก โอเค มี quick shifter เนาะ ก็จอก็เบลอๆนิดนึงนะ เวลาหมอบก็อย่างนี้ เออ โอเค <laughs> เออ โอเค หล่อนะ ดูหล่อดูอันนี้ขึ้นมาทันทีนะ ไฟลงไฟเลี้ยวก็ตำแหน่งมันค่อนข้างกดยากนะเนี่ย แฮนด์มันหักไง เออ โอ้แต่ว่าเสียงมัน เสียงสี่สูบเนาะ เออ smooth มากเลย มันไม่ถึง 650ซีซีนะ มันเป็น 636 มั้ง เออ โอ้โห รถทำไมมันติดขนาดนี้ แล้วจะ test ได้ยังไง เอารถสปอร์ตมาขี่ในเมืองนี่มันไม่ใช่เรื่องนะ เอ้ย โอ้โห <laughs> เกือบแล้วกู เมื่อกี้เขาให้เซ็นนะครับ เซ็นรับผิดชอบค่าเสียหายนะเขาเร่งไฟฟ้าเนียนอยู่ โอ้ แต่ว่าเสียงมันเพราะจริงๆนะสี่สูบก็คือสี่สูบจริงๆนะ โอ้ แต่ว่าเมื่อยมากครับ หมายว่าแขนเราข้อมือเรามันรับน้ำหนักตัวทั้งตัวเนาะ ล้มแปะมารู้เรื่อง อ๋อ รถชนโอ้แสดงว่ามาแรงนะเนี่ย โอเค ไม่น่ารถติดมาแรงนะครับ โหมดสปอร์ตด้วยนะ ท่านั่งมันแบบอย่างนี้มากเลยนะ ผมน่าจะอยากมีอะไรติด ให้ดูตอนสภาพผมนั่งว่ะ น้ำมันจะหมดแล้ว แต่ว่าเสียงยังไม่สู้เท่า Z900 ของพี่จีนนะ <laughs> รอบอยู่ที่ 18,000 รอบ โอ้ holy shit มาแล้ว ถนนมาแล้ว โอ้ มันหมอบจัดเลยนะ position มัน แต่ว่าหมอบถ้าหมอบแล้วขี่ไปผมว่าไม่เมื่อยนะ เพราะว่ามัน ตัวถังมันพักเราไง ไป top speed มัน270เลยนะ แต่ว่าเจ๊กูไปลองที่ไหนอ่ะ ไม่ได้นะเว้ย แต่ว่าเสียงสี่สูบก็คือสี่สูบจริงๆเนาะ เพราะมากเลย เสียงสี่สูบก็คือเสียงสี่สูบจริงๆ ขึ้นสะพานแล้วก็วนออก โอเค ไป ข้างหน้าโค้งอันตราย ใช่เส้นนี้ไหม ไม่ใช่เส้นนี้ผิดที่ผิดเส้น โอ้กลับรถยังไงวะเนี่ย เติมน้ำมันให้เขาหน่อยแล้วกันสัก แล้วมันเติมอะไรวะเนี่ย เอ้ยมันขี่สนุกอยู่นะ มันขี่สนุกอยู่ มันขี่สนุกอยู่ โอ้ เดี๋ยว ผมเติมปั๊มปตทนะพี่ ผมรู้น้ำมันมันไม่ดี แต่ว่าน้ำมันมันจะหมด เอานะโอ้ยความร้อน ความร้อนที่โดนรองเท้าผมเนี่ย โอ้โห มหาศาล โอเค เติมอะไรเนี่ย 95 โอ้ ร้อนร้อนเท้า ร้อนเท้ามาก ร้อนเท้ามากรถสปอร์ตมันไม่ได้เหมาะกับการขี่ในความเร็วต่ำเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ มันจะกระยอกกระแยกไปมา โอเค สวัสดีครับ ซื้อเอา 95 สัก เปิดยังไงวะเนี่ย 95 สักลิตรหนึ่งฮะ ลิตรเดียวพอ <laughs> เติมแค่ลิตรเดียวพอแล้วกันนะจ๊ะ โอ้ ผมรู้สึกได้เลยถึงไอร้อนครับตอนมันจอด แต่ว่า character มัน นี่เหรอรถสปอร์ต ผมไม่เคยขี่นะ นี่เป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยขี่รถสปอร์ตนะ ก็ ว้าว แรง แรง แต่ว่าต้องตอนออกตัวก็ต้องระวังดูหน่อยเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ หาที่กลับรถก่อน ตอนนี้เราหาที่กลับรถไม่เจอนะฮะ สตาร์ท เดี๋ยวเสียงแม่งของจริงว่ะ ไอ้เหี้ยทางกลับรถอยู่ไหน กูจะกลับรถไปยังไงเนี่ย กูจะเอารถไปคืนเขายังไงเนี่ย โอ้โห เสียงโคตรเพราะ แต่ว่ามันน่าจะเท่นะ ผมอยากเห็นตัวเองตอนขับขี่ว่ะ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า ผมอยากรู้ว่าท่านั่งที่ผมนั่งมันออกมาจะเป็นยังไงนะ มาแล้วครับ Sport Replica ต้องทำการ drag knee แดกลงไปแดกลงไปเอ้ย แดกลงไป แต่ว่าสี่สูบก็คือสี่สูบนะฮะ นี่เนี่ยไอ้จังหวะเร่งแบบเนี้ยไอ้จังหวะที่เราเปิดปุ๊บแล้วมันพุ่งวีบไปเลย ไอ้ยาโคตรเท่ เอาละเขาจะเลี้ยวนะฮะก็ให้เขาเลี้ยวไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าปั๊มแล้วกัน ผมจะเช็คดูสภาพตัวเองสักหน่อยว่า สภาพตัวเองตอนคล่อมขี่รถสปอร์ต สายพันธุ์แท้นี่จะเป็นเช่นไรนะฮะ โอเคจอดตรงนี้ก็ได้วะ สีเขียวจื๋อ
Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. XO tatted all over her body, oh. She just wanna roll and I don't mind it. Ever since I was a G, I've been legit.
ขี่ดีนะขี่ดีรถเบามาก รถเบา สมรรถนะโอ้คงไม่ต้องพูดถึงเนาะรถแข่งสนาม ราคาอยู่ที่ประมาณ 390,000 บาทผมว่าคุ้มนะ คุ้มมากคุ้มมาก โคตรคุ้มอ่ะ คุ้มคุ้ม 390,000 บาท เทสเสียง <laughs> ถ้าใส่ท่อมันก็ต้องเสียงเพราะกว่านี้อยู่แล้วเนาะ โอเค เท่โคตรเลยว่ะ โอเค ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ <laughs> ครับ อ๋อ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้น้องเขายกนิ้วโป้งให้นะครับ รถสปอร์ตมันเท่จริงๆเลยใครๆก็ เป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับ ไปเราต้องออกไปถนนหลักเนาะ กูสาย touring แท้ๆมาลองรถ สปอร์ต Replica ไปแล้วจ้า แล้วมันเรียกแล้วมันมาเลยวะ <laughs> พละกำลังมันมหาศาลมาก โอ้ aerodynamic โคตรแรง โคตรซิ่ง โคตรอันตรายนะครับ And this is my first time trying Kawasaki ZX6R. พยายามขยับข้อมือให้น้อยที่สุดที่จะทำได้นะ <laughs> เพราะว่ามัน sensitive มาก The throttle คันเร่งมัน sensitive มาก <laughs> Cannot boom if you do this you already ยกล้ออะเออ ถ้าเกิดเปิด เปิดไปเลยอ่ะ ยกล้อเลยนะ ตัวผมเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย ขี่แล้วมันท้ออะ <laughs> ขี่สปอร์ตแล้วมันท้อใจจริง